สวัสดีครับผม วันนี้วันเสาร์ที่ หก เมษายน ปีพศสองห้าหกเจ็ด นะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสไปร่วมงานทำบุญบ้านของ ตระกูลโคตรบุญเรืองนะครับ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์กันนะครับผม เดี๋ยวเรามาติดตามชมภาพบรรยากาศงานทำบุญบ้านกันนะครับผม คอยติดตามชมกันด้วยนะครับผมทุกท่าน สวัสดีครับ
ภวันตุเตยันทุนนิมิตังอวมังคลังจโยมนาโคสกุณาสสัทโทปาปะคะโหโตสุปิอากันตังพุทธานุภาเวนวินาสเมนตุยัน ตังอวมังคลังจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปา ขโหตุสุปินังอากันตังธัมมานุภา เวนาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลันตโยมนาโปสกุณาสสัทโทปาปะขโห ปินังอากันตังสังฆานุ เวนวินาสเมนตุ อิติปิโสภะคะวาอะระหัง
เอ๊ะ
วิชาจรณสัมปันโน
แม่ครัวได้นอนยังครับเนี่ย
สุขโต โลกวิ
ยังไม่ได้นอน
โตปุริสธรรม
แม่ครัวนับเลขตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะครับเนี่ย
เทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขา
<laughs>
ภะคะวตาธัมโมสันติติ
นอนยังตาแดงๆเนี่ย
ยังไม่ได้นอน
ยังไม่ได้นอน เลยแล้ว
ติโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัง
อะไรล่ะ
วิญญูหิติสุปฏิกัปปัตตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิ
นี่เป็นการตักบาตรข้าวเหนียวนะครับ
นิโน เอตาวตาจัมเหหิสัมภตังปุญญาปะทังสัพเพเทวานุโมทัน ทานังททันตุสัทธายสีลังราคันตุปทาภาวนาภิรตาหุนตุคาชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานัน พลังอรหันตานันจะเต
อืมครับ Happy Birthday วันนี้สวัสดีครับครับ
เจนะราคังธัม นิสัพพะโส ภวตุสัพพมังคลังราคัน พระเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสนภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคัน พระเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสนภวันตุเต อุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรม ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเร จิตสาภราติงโครัมปนารวกมาขมทัทยาคัง ตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันชสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคชวรัง ทาวากิจักขมัสนีวสุทารุนันตังเมตผู้เสกวิธินาชิตวามุนินโทตันชสาภวตุเตชยมังคลานิอุทิตคาคมติตสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิววันตังอิทิปิสังขตมโนชิตวามุนิน ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกัตถมุทรัง วินิยาจินตายทุทวจนังธนกายมาเชสันนาโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันชสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิยมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนัง ปัญญาปฏิปัจจลิโตชิตวามุนินโทตันทัสสะภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทปุชคังวิปุ มหิทิงปุ
โอเคไปไปไป
จานพัก จานพักจานพัก
เดี๋ยวตามมา
ทีละอย่างก่อนค่ะ
เดี๋ยวอย่าง
เนี่ย
วุฒิอยู่ข้างในไหม วุฒิรักข้างใน
ซ่อนกับจานถ้าจะได้ ใช่แล้วพอเราซ่อนกับจานตรงนั้นกัน
สองบาทสองบาทแล้ว เจ้าต่อไป ผู้เข้าง่ายๆนะจะให้จัดพระเขาจัดเอง ผู้เข้าบ่ได้ เย็นเย็น
บิดามารดา ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวรเป็นต้น ถ้าท่านเหล่านั้นตกทุกข์ ขอบุญกุศลส่วนนี้ จงไปเกื้อกูล ให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านเหล่านั้นถึงสุข ขอบุญกุศลส่วนนี้ จงไปสนับสนุน ให้สุขยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ ประเคน พระยายใหญ่ทั้งนอกทั้งในนะครับเธอ เราไปถวายพระขอพระพุทธถวายสังฆทานติดต่อกันไป
ไปถวายนู่นนู่นนู่น
อ่ายกพระพุทธขึ้น
นี่นั่งตรงเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนข้าข้านั่งตรงเพื่อน จับตัวนี้ก็ได้
พร้อมไป อ่าเดี๋ยวว่าจับถวายพระขอพระพุทธก่อนยังจับสังฆทานเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนว่างเดี๋ยวก่อนหนู อ่ายกพระพุทธพระพุทธขึ้น อ่ายกพระพระพุทธขึ้นนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
อิมาสกายาสติติยายาปนายวิหิงสุภรติยาพรหมจริยานุขหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสา
ขอเชิญท่านเจ้าภาพทุกท่านได้ตั้งใจกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ถึงแก่บรรพชนผู้ที่ล่วงลับไปเจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรเทวดาอารักษ์พระภูมิเจ้าที่ผู้ปกปักรักษาอยู่ณภูมิสถานที่แห่งนี้ให้ท่านได้มารับอนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านเมื่อท่านอนุโมทนาแล้วก็จะได้อำนวยพรให้ญาติโยมวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปัต
โพธิยาโมเลสกยานั
นันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปะโม ตติสุนัง ขังพระมจาริสุปทังกินังกายกรรมัง จากรรมังปะทังกินังปะทังกินัง มโนกรรมังปะเนเทเท ปะทังกินังปะทัง
หายโศกหาย
ต วานรพันตเท
หาย รักษา
ปะทังกิเน
อยู่เย็นเป็นสุขอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุข
จะโดนต่อย
หลายเนาะไม่ออกมันฮ้อนเนาะ
หรือมาน้ำแข็งใส่ด้วย
อ้าวคนเก่ง
อ้าวยื่นหัวมารับเด้อ เดี๋ยวเยอะๆใส่น้ำแข็งด้วยครับ เย็นดี
หายโศกหายโรคหายภัย จังไรที่หน้าสูญหาย คุณรักษาพระคุ้มครองอายุมั่น
เอาครับรับน้ำมนต์ด้วยกัน
ตกใส่หัวให้เลยบ่ครับ
เอาเลยปักปัก
ให้เดินทางปลอดภัยขับรถ
อืม
ผู้หาเขาหาเขาสู่พี่สู่น้องเด้อบัดนี้